สวัสดีค่ะ ถอดความหมายสีชุดของอแมนด้า ออบดัมรอบเข้าห้องดำค่ะ บอกเลยไม่ธรรมดาค่ะ สำหรับการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 69 ก็เดินทางมาถึงรอบสัมภาษณ์ในห้องดำกันแล้วค่ะ ซึ่งช่วงดึกของวันนี้ตามเวลาไทย 14 พฤษภาคม 2564 อแมนด้า ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2020 ก็ปรากฏตัวในชุดสูทสไตล์ Working Woman จากไทยดีไซเนอร์ พร้อมทั้งถือกระเป๋าเสือกกจากแบรนด์แจ็คสันค่ะ หากสังเกตดีๆ จะเห็นว่าสีชุดที่อแมนด้าใส่เข้าห้องดำนั้นเป็นสี Pantone 331C ซึ่งเป็นสีเดียวกับเทพีเสรีภาพ อนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่าทางจิตใจค่ะ ซึ่งก็เป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสมอบให้แก่ชาวอเมริกันค่ะ ในวันที่อเมริกาเฉลิมฉลองวันชาติครบรอบ 100 ปี ณ วันที่ 4 กรกฎาคม 2419 ค่ะ งานนี้บอกเลยว่าทางทีมดูแลนางงามของไทยปีนี้คิดมาแล้วทุกชุดค่ะ และต้องการสื่อความหมายผ่านสีชุดที่อแมนด้าสวมใส่ ซึ่งไม่ใช่แค่วันนี้ที่เข้าห้องดำเท่านั้นค่ะ แต่โทนสีแฝงด้วยความหมายตั้งแต่ landing ถึงอเมริกาเลยค่ะ สามารถตอบโจทย์ที่พอลล่าเมริสุกาดประธานองค์กรมิสยูนิเวิร์สได้กล่าวไว้ว่า แค่ชุดสวยไม่พอ ต้องมีความรู้เพื่อแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะ การใช้ชุดสื่อความหมายหรือส่งข้อความบางอย่าง เป็นวิธีคิดที่ต้องละเอียดอ่อนและใส่ใจอย่างมาก ซึ่งไทยแลนด์ทำออกมาได้ปังมากค่ะ